ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทางข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
ที่สวนสุขใจหมู่ที่ สิบสอง ตำบลพุเตย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ซึ่งหันมาปลูกองุ่นไร้เมล็ด สร้างรายได้งาม ซึ่งเมื่อก่อนที่สวนแห่งนี้เคยปลูกดอกดาวเรือง เพื่อจำหน่ายดอกมาราว สอง ปี แต่เจอกับปัญหาราคาที่ไม่แน่นอน เลยหันมาลองปลูกองุ่นไร้เมล็ดพันธุ์แบล็คโอปอบนเนื้อที่ สอง งาน ซึ่งมีรายได้ดีกว่าเดิมอีกทั้งองุ่นยังสามารถเก็บผลผลิตได้ถึงปีละ สาม ครั้ง มีรายได้เฉลี่ยปีละกว่า สองแสน บาท จากการสอบถามนายชยาพึ่งแก้วอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของสวนบอกว่าเดิมทีตนเองปลูกดอกดาวเรืองมาก่อน แต่หันมาปลูกองุ่น เนื่องจากราคาดอกดาวเรืองไม่แน่นอน ผิดกับองุ่นไร้เมล็ดที่ปลูกสามารถจำหน่ายได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ปีหนึ่งจะมีรายได้ราว สองแสน บาทลูกค้าส่วนใหญ่จะเดินทางมาซื้อถึงสวน เพื่อจะขอตัดองุ่นสดๆจากต้นเอง ปัจจุบันนี้ปลูกมาได้ สาม ปีเศษแล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยว และชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง เดินทางมาซื้อถึงสวน ส่วนใหญ่ติดใจในรสชาติความหวานกรอบ เพราะใช้สารชีวภาพ ถ้าเป็นตลาดที่จะนำผลผลิตไปวางจำหน่าย คือตลาดปลอดสาร องุ่นถ้ายังไม่มีประสบการณ์การดูแลค่อนข้างยากสำหรับผู้เริ่มใหม่ ปัญหาคือโรคจากไรแดงและเพี้ยไฟ ซึ่งจะทำลายผลผลิตนอกจากนี้ยังมีราน้ำค้าง ราสนิมที่จะทำลายใบ ส่วนใครที่สนใจจะเรียนรู้การปลูกองุ่นเป็นอาชีพทำเงิน ทางสวนยินดีให้คำปรึกษา หรือสนใจซื้อผลผลิตก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์
ครับ
ปลูกดอกดาวเรือง
เป็นยังไงถึงเลิกครับพี่
คือปัญหาทางด้านราคาผันผวนไม่แน่นอน
อ่าก็เลยหันมาปลูกองุ่น
แล้วก็ ครับหันมาปลูกองุ่นปลูกพืชที่ว่าการดูแลเราเรามีพื้นฐานในในในทำการเกษตรอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มาคิดว่าองุ่นเนี่ย เขตเขตอำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์เนี่ยจะไม่ค่อยมี
อ๋อครับ
ไม่ค่อยมีแล้วก็จะเป็นพืช พืชตัวตัวใหม่ของเพชรบูรณ์
อ๋อก็เลยหันมาปลูกดูปลูกมาได้กี่ปีแล้วครับพี่
ปลูกมาได้สามปีแล้วครับ
ให้ผลดีไหม
ให้ผลผลิตก็ใช้ได้ครับ
ราคาจำหน่ายพี่จำหน่ายที่เท่าไหร่
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ส่วนใหญ่ลูกค้ามาจากไหนฮะ
เป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็น ชาวบ้านในละแวก ในละแวกที่ที่อยู่เนี่ยครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ นิยมมาตัดเองหรือว่าสั่งให้เราตัด
ส่วนมากจะตัดเอง
อยากขอตัดเอง
ครับผม
ตัดจากมือเลยเนี่ยนะ
ครับตัดจากตัดจากต้นเองเลยครับ
ส่วนใหญ่อะเขาติดใจในรสชาติหรือเรื่องอะไรบ้าง
รสในรสชาติ ความอร่อย มันเป็นผลไม้ที่หวานกรอบ
เรามีเทคนิคอะไรที่ทำให้มันหวานกรอบฮะ
เราใช้ น้ำหมักชีวภาพ
เป็นตัวใช้
แล้วก็ แล้วก็ ใช้ในสารเคมีบ้างพวกปุ๋ย ผสมกันบางช่วง
เราปลูกในพื้นที่ไม่เยอะเนี่ยแค่ประมาณสองงานเนี่ยรายได้ขนาดนี้โอเคไหมสำหรับการทำการเกษตร
ก็ ผมว่าโอเคนะ เราก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายแล้วก็อยู่อยู่มันอยู่กับมันอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆกัน
ดูแล้วอนาคตยังสดใสไหม
ยังสดใสครับ
ยังดีเนาะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมีคนสนใจอยากจะเรียนรู้อยากจะทำอาชีพอย่างเงี้ยพี่ยินดีจะให้ความรู้เขาไหม
ยินดีครับยินดี
สามารถจะถ่ายทอด
ถ่ายทอดได้ครับแนะนำได้สอนได้หมด ครับ เพราะว่าเราก็ เราก็ศึกษามาโดยไม่ไม่ได้เสียค่าค่าค่าเรียนรู้เราก็ถ่ายทอดต่อได้
ปัญหาการปลูกองุ่นที่พี่เจอเนี่ยเจออะไรฮะปัญหาเขา
ปัญหาก็มีพวกโรคแมลง
โรคแมลงเนาะ
ครับผม
ครับพี่